ส่งงานครับ Honda FREED นะฮะ ล้อเดิมท่อเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ก็ คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ อ่ะ คันนี้ไฟติดรถมานะครับ รถถูกจูนมาแล้วนะฮะ ก็ เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นนี่นะ แต่พี่เจ้าของเขาไม่น่ารู้นะ อ่ะฮะ อ่ะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไว Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะฮะ คันนี้ไฟที่จูนมาเปิดรอบไว้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ไม่รู้จะเปิดอะไร มโหฬารจนขนาดนั้น นะฮะ โอเค อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดู speed test กัน เปิดแอร์ความเย็นเย็นสุดนะครับ ออกเกียร์ดีนะฮะ มา Freed เดิมทุกอย่างนะครับ ไป โอ้ มันดึง มันดึง โอ้ เป็นไงฮะ น้ำมัน อี ยี่สิบ หัวฉีดเดิมนะครับ Civic เอฟ ดี Jazz จี อี City จี เอ็ม สอง นะครับ Honda Freed Accord จี แปด สองจุดศูนย์ ซี อาร์ วี จี สาม สองจุดศูนย์ ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ หัวฉีดเดิมใช้ได้เลยนะฮะ อืดหน่อยก็จับกันจูซะนะครับ วิ่งแน่นอนนะฮะ โอเค ก็ P-Tuned นะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ ก็มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำนะฮะ แล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะ ผมมีทีมช่างอยู่เสรีไทยนะครับ แล้วก็มีจูนนอกสถานที่นะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ ช่วงนี้ บวกไม่แพงแล้วนะครับ เพราะว่า รถตัวเองใช้แก๊สแล้วนะครับ ก็ สบายแล้วฮะ <laughs> แล้วก็รับจูนแก๊สนะ <laughs> อ่ะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้งสามช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะฮะ พิมพ์ P จูน Remap Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ทั้งสามช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะ สามารถแอดไลน์ ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ Honda FREED นะฮะ โปร ห้าพัน จูนน้ำมัน e ยี่สิบ แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะครับ ล้อเดิมท่อเดิม หัวฉีดเดิมๆโรงงานนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ